สำราญทำไมถึงพูดว่าเสียไม่ได้แก๊งจะแตกอะครับ
อ่าอันนี้ลุงซุนเข้าใจเรื่องมาแบบไหนครับเล่าให้ผมฟังหน่อย
ก็ เรื่องมันเกิดว่า N- เอ็น ที อาร์ เนี่ยเขาบอกว่าสำราญอะ โพสต์ทวิตบอกว่าพวกแก๊งจะแตกแก๊งสวะก็คือด่าพวกโจร แล้วทีเนี้ยมันไปตรงกับ เอ็น ที อาร์ กากินังนากา
โอ้
แต่อยู่ปุ๊บวันนี้ ทำไมสำราญมาโยนบอกว่าเขาไม่ได้หมายถึงสามแก๊งแต่หมายถึง เอส เอ็ม ดี
อาร์ แป๊บนึงนะ
ดูปัญญา
ลดลบเหรอ ต้องถามก่อน ถามก่อน ไม่ยังไม่ได้พี่ยังไม่เปลี่ยนกับเกมไม่ใช่เพราะว่ามันพี่เพิ่งเข้าไง พี่เปาไม่ดู stream ใครเลยวันเนี้ย ไอ้เฮียลุงไอสัตว์ถ้ามึงไม่ให้กูถ้ามึงให้กูพูดโดยที่กูไม่รู้เรื่องนี่กูไม่พูดนะไอ้เฮียเดี๋ยวกูแหลมอีก แล้วเสียไม่ได้อยู่ไหนอะ แป๊บนึงพี่เปาจัดแชทก่อน ให้ลุงจัดการแล้วกันนะพี่ไม่พูดเด้อ พี่ถือว่าพี่เพิ่งเข้ามา เออให้ลุงจัดการแล้วกัน
สวัสดีครับ
ครับ พี่เพิ่งเข้ามาพี่ยังไม่เปลี่ยนอะไรเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยน
หรอ ผมมันสีดำหรือว่าอะไรเนี่ย
ไดมอนด์เฮดเหรอ ไอบอลเหรอ
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวให้ลุงจัดการ
ดูหน้ากากกู อย่าง
ตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมให้กูพูดอะ
อะไรโบ
แตกหักเลยนะกูเอาแตกหักเลยนะ
เพราะกูเพราะกูก็เพิ่งเข้ามากูไม่รู้เรื่องเลยเลย
ลุงต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ผม
ลุงต้องอย่างนั้น
ผมก็ไม่รู้เรื่องแต่ผมก็ต้องพูดเหมือนกัน
ก็ว่ากันไปตามจริงดิเท้าไปเท้ามาจบ
เฮ้ย
YouTube เหรอเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ เจ เค เหรอเพลงใหม่ เจ เค ยังไม่ได้ฟังเลยอยู่ไหนอะ
มึงถอดรองเท้าดิเอ้ยไอหมวงถอดรองเท้าดิหมวง
ไม่เห็นมีเพลงเลย เจ เค Back Suit เหรอ
ลูกพ่อไง อ้าว
ทรงผมใหม่อีกแล้วเหรอ
ว่าอีแม่เลย ผมใหม่มาเต็มเลยค่ะ
จริงเหรอ จริงดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับมามาแล้วครับ
ไอ้เฮียบอล
ว้าย
บอลมึงจัดการเลยไอ้โซนจัดการเลย
ใช่ผมเปียอันนี้ค่ะ
เสียไม่ได้พูดเลยครับ
อ่ะครับทำไม ทำไมสำราญถึงโยนมาทางเสียไม่ได้ครับ
อันนี้ก็จริง
ว่าไงนะครับ
ทำไมสำราญถึงโยนมาทางเสียไม่ได้ครับ โยนว่าแบบว่าเสียไม่ได้พูด
ฮะ ไม่นะครับ
คือสำราญทำไมถึงพูดว่าเสียไม่ได้แก๊งจะแตกอะครับ
อ่าอันนี้ลุงซุนเข้าใจเรื่องมาแบบไหนครับเล่าให้ผมฟังหน่อย
ก็ เรื่องมันเกิดว่า N เอ็น ที อาร์ เนี่ยเขาบอกว่าสำราญอะ โพสต์ทวิตบอกว่าพวกแก๊งจะแตกแก๊งสวะก็คือด่าพวกโจร แล้วทีเนี้ยมันไปตรงกับ เอ็น ที อาร์ กากินังนากา
โอ้
แต่อยู่ปุ๊บวันนี้ ทำไมสำราญมาโยนบอกว่าเขาไม่ได้หมายถึงสามแก๊งแต่หมายถึง เอส เอ็ม ดี
อ่าถูก สวยลง
มันหมายความ
อันนี้ลุงซุนเข้าใจเรื่องแล้วใช่ไหมครับ ก็คือวันนั้นเนี่ย
ไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจแต่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องโยนมา
ก็สำราญสำราญโดนปล้นถูกไหมครับ
ไม่รู้ครับ
อ่าสำสำราญอ่ะมันโดนปล้นโดนปล้นเพชรไปแปดสิบเมตร แล้วมันก็หัวร้อนนะครับมันก็คิดว่า เอ็ม ดี ปล้นมันก็เลยโพสต์ด่า เอ็ม ดี ครับในทวิต
ไม่มีคำว่า เอ็ม ดี เลย
ไม่ได้มีคำว่า เอ็ม ดี แล้วก็ไม่ได้มีคำว่าแก๊งอื่นด้วยครับ
เอางั้นก็หมายถึงว่าแก๊ง เอ็ม ดี จะแตกเหรอครับ เพราะมัน
ใช่ครับ
แรงมาก
เพราะพี่ต๊อดพี่ต๊อดก็ไม่อยู่แล้ว
แล้วต้องการอะไรครับถ้าโพสต์ขนาดนั้น
แบบนั้น
คือเราก็รู้จักกันมันไม่น่าพิมพ์ขนาดนั้นปะ
ก็จริง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่สำราญตอนนั้นมันอารมณ์ร้อนครับมันก็เลยโพสต์ด่า เอ็ม ดี ไป
ไม่แล้วทำไมพอเกิดโพสต์ด่า เอ็ม ดี ไปปุ๊บมันไม่มีชื่อแก๊งทำไมถ้ารู้ว่าเป็น เอ็ม ดี แต่แรกทำไมไม่ขอโทษแต่แรกครับทำไมไม่มาคุยกันนะมันไม่ได้คุยกันอะไร
เอางี้ตอนเนี้ยน้องเพื่อนผมมันด่า เอ็ม ดี ไปอ่ะและถ้า เอ็ม ดี ไม่พอใจตรงไหนก็ เคลียร์ตรงนี้เลยก็ได้ครับ
ไม่ได้ไม่พอใจเลยครับแต่ผมจะบอกว่า ผมไม่ได้คุยอะไรกับพวกคุณเลย แค่บอกสภาเพื่อแค่นี้ มันไม่ใช่เรื่องของพวกผมอ่ะ
อ่าโอเคครับ
ถูกลง
แล้วตอนนี้ลุงติดปัญหาตรงไหนอะครับ
ไม่ติด
ก็อธิบายไปแล้วว่าเพื่อน
ผมแค่ติดแค่ว่ามาโยนให้ทำไม
อืม
โยนแบบไหนครับ
โยนเรื่องมาเนี่ย
ก็ว่าเสียไม่ได้
ทางเสียทางเสียไม่ได้มันก็จะโดนพวก เอ็น ที อาร์ เนี่ย
ฮะ
ไม่
โดนเสียไม่ได้จะโดน เอ ที อาร์ เรื่องอะไรครับ
ใช่โดนโดนเรื่องอะไรครับเนี่ย
คุณโยนมาคุณพูดว่าอะไรเมื่อกี้ที่สภา
ไม่ ก็วันนั้น
คุณพูดมาใหม่ดิเอาเมื่อกี้เลย
อ่าวัน
เมื่อกี้เลย
วันนั้นอ่ะ
ฟังฟังผมอ่าอ่า
ไม่ไม่ให้สำรานพูดเอาแบบเมื่อกี้เลยที่มันพูดกับสภา
ไม่วันนั้นผมอารมณ์ร้อนอยู่ใช่ไหม
เอาวันเนี้ยที่พูดไปเมื่อกี้
แล้วแล้ววันนั้นอ่ะสายฟ้ามาตอบ
ไม่ต้องเอาวันนั้น เอาวันนี้
มันต้องเอาเนื้อเรื่องก่อนไอ้ลุง
เรื่องไม่สำคัญอ่ะ
มันต้องเนื้อเรื่องก่อนดิวะลุง
ให้เขาเชาติ้งได้ไหมอ่ะ
ไม่เนื้อเรื่องก็รู้อยู่แล้ว
ใจเย็นนะ
ก็เอานั้นสายฟ้ามาตอบคอมเมนต์ผมว่าไดมอนด์เฮดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยบอกว่าไม่น่าใช่อ่ะแก๊งใกล้แตกนะผมก็สวนสายฟ้าว่าสายฟ้ามาตอบกวนผมก็ตอบกวนกลับ
เออไอ้สายฟ้า
ก็เลยโยนมาอย่างนั้นเหรอ
ก็เสียไม่ได้ใกล้แตกยังไงอะครับ ผมอยากรู้ตรงเนี้ย
เออผมใกล้แตกยังไง
มากเลยแล้วแกก็คือจะแบบว่าวันนั้นก็ด่าแรงนะก็คือแก๊งสวะด้วยนะประเด็นอะ
เอาหัวหน้าแก๊งมันไม่อยู่แล้วไงครับพวกผมก็เลยด่ามันมันมีอะไรหรือเปล่าล่ะเสียไม่ได้
มีครับมีครับมีครับมีอะไรปะผมมี
ผมถามผมถามเสียไม่ได้ไม่ได้ถามคุณครับ
อ๋อก็ผมจะตอบแทนเสียไม่ได้ ผมมีมีอะไรปะ
อ๋อขออนุญาตไม่มีกับพี่นะครับ
ไม่งั้นอะไรวันนี้ต้องการอะไร
ขอคุยกับเสีย
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ถ้าบอกว่ามีอะไรหรือเปล่าคือต้องการอะไรต้องไงตีเหรอหรือไงมันห้าวมากขนาดนั้นเลย
ผมวันนั้นวันนั้นผม
ทำไมคำพูด
ด่าเสียไม่ได้
คำจามันเป็นอย่างนั้นอ่ะฮะ
วันนั้นวันนั้นผมด่าเสียไม่ได้ ถ้าเสียไม่ได้จะตีก็ตีได้เลยครับจะเอาไหมล่ะ
ไม่ไม่คำพูดคำจาทำไมมันเป็นอย่างนั้น ผมถามหน่อย
ใจเย็นๆนะ
เรารู้จักกันไม่ใช่เหรอ
ใจเย็นๆ
รู้จักกับน้องๆไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าเรารู้จักกันนี่
ทำไมมันแอคจังอะคำพูดคำจา
ผมเลย ผมก็เพราะว่าเรารู้จักกันนี่ไงครับ ผมเลยคิดว่าเสียไม่ได้จะเข้าใจอะครับ
ก็ผมไม่เข้าใจนี่ไง
ไม่เข้าใจก็กระทืบพวกผมสิครับรออะไรแล้วผมจะบอกอะไรให้นะ
มัน
ผมจะบอกอะไรให้นะ การที่ผมบอกว่าพวกผมด่าคุณเนี่ย แก๊งอื่นจะซื้อเรื่องคุณได้ยังไงครับ คุณถามสภาสิซื้อเรื่องคุณได้ไง คุณจะบอกผมโยนเรื่องไปให้คุณได้ไง
คุณน่ะไม่ได้โยนไงแต่ลูกน้องคุณน่ะโยนมา
อ่ะมันมันมันโยนมันโยนไปแล้วแล้วแก๊งอื่นจะซื้อเรื่องคุณเรื่องอะไรเอ็น
อีโก้บ้างคุณลดอีโก้บ้าง
ที อาร์จะตี เอ็น ที อาร์ คุณฟังนะ เอ็น ที อาร์ จะตีเสียไม่ได้เนื่องจากไดมอนด์เฮดด่าเสียไม่ได้
ก่อนจะให้ผมฟังคุณฟังผมไหมผมถามแค่นี้
เนี่ยเหรอ
ผมไม่แค่สงสัยแค่นั้นเอง
เพราะถ้าไม่พอใจก็เนี่ยครับคุณก็ใส่กับผมไง
เพื่ออะไรผมถาม
มันไม่ใช่อย่างนั้นบอลเฮียเราก็ไม่เคยมีเรื่องกันไม่ใช่หรอ
เพื่
เราลองใช้เหตุผลคุยกันไหมครับ
เอางี้ผมถามสภาหน่อยได้ไหมครับอันเนี้ยอันนี้คือผมเนี่ยสภาอ่าพี่พี่รับรู้เรื่องแล้วใช่ไหมครับ เรื่องทั้งหมด ก็คือที่ว่าสำราญมันโพสต์ด่าครับ
อืม
แล้วเออ เอ็น ที อาร์ กับทางการกินนังเขาก็เออมีเขาก็แบบเออคิดว่าอาจจะเป็นเขาหรือเปล่าเงี้ยแต่พอมาเคลียร์กันแล้วสำราญก็บอกว่าเป็นเสียไม่ได้เงี้ย แต่ว่าเสียไม่ได้กลับมองว่ามันเป็นการโยนเรื่องไปให้เขาแล้วเขาจะโดน เอ็น ที อาร์ ตี คือ เอ็น ที อาร์ สามารถตีเสียไม่ได้เรื่องอะไรครับ ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ถูกไหมมันจะตีเรื่องอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ เอ็น ที อาร์ จะตีคุณแล้วก็ตีไม่ได้ด้วยครับ ไม่ใช่อยากจะเปิดก็เปิดนี่สภาก็มีอยู่ครับทำไมไม่ถามสภาก่อนเนี่ย
มันตีไม่ได้ตอนนี้แต่มันตีได้ในอนาคตไงครับ
ตีเสียไม่ได้เรื่องอะไรครับ
มันไม่จำเป็นว่า
ไม่พอใจที่ผมด่าเสียไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็เรื่องอะไรก็เรื่องของผมไงมันไม่ใช่เรื่องของคุณอีกรอบไง
อ๋อครับพี่โทษทีครับ
คุณเอาแก๊งคุณให้รอดกันเถอะไม่ต้องมาไม่ต้องมาสอนแก๊งผมหรอกครับ
ขอโทษครับ ผมแค่อธิบายให้เสียไม่ได้ฟังเฉยๆครับพี่ตู้ขอโทษครับ
ครับน้อง
ใช่ครับสภาผมไม่ได้รู้เห็นกับไดมอนด์เฮดเลยครับ อันนี้ได้ยินกันไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
แล้วแล้วอย่างนี้เราจะมาคุยกันมันเรื่องอะไรครับมันมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันแล้วถูกต้องไหม
อืม
ก็จริงๆเราไม่อยากตีหรอกจบๆกันไป
ผมแค่มาบอกเจตนารมณ์ครับและจุดยืนพวกผม
ไอ้เหี้ย เราก็จะมีวอลบ้านไม่ใช่
ครับ ผมแค่มายืนยันว่าพวกผมด่าเสียไม่ได้
ก็คือ คนคนคนที่ชื่อสำราญที่โพสต์เนี่ยคือหมายถึง เอ็ม ดี ถูกต้องไหม
ผมสงสัย เอ็ม ดี ครับ
อ๋อเราก็เลยโพสต์ออกไปอย่างนั้นแต่ว่า จริงๆแล้วอ่ะเราก็ลองคุยเรื่องดีครับว่าเอาเรื่องอะไรกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงเพราะว่า
ไม่ผมสง
เพราะจริงๆแล้วมันมันก็ไม่ เรื่องเรื่องมันก็ไม่ไม่ค่อยได้มีอะไรเลยถูกต้องไหม
ครับ
ครับ
สงสัยเสียไม่ได้เสียไม่ได้ไม่ได้ปล้นไม่ใช่เหรอวะ
แล้วแล้วทาง N เอ็น ที อาร์ นี่กับการีนังนี่จะยังไง หรือว่าแค่มารับฟัง ที่ทั้งสองแก๊งคุยกัน
อ๋อ ไอเรื่องที่เขาโพสต์ผมว่าทั้งผมทั้งกากินังไม่น่าไม่ไม่ไม่พอใจครับ เพราะว่ามันมันมัน มันกำกวงถึงแก๊งผมแก๊งกับกับแก๊งกากินังไง ถูกไหมครับกากินัง
แต่ผม อ๋อแต่ผมไม่เคยเอ่ยชื่อ เอ็น ที อาร์ กับกากีนังเลยนะครับ
ใช่ครับ
แต่คำว่าแก๊งจะแตกมันก็มีแค่สามแก๊งตอนนั้นไง
ไม่ แก๊งจะแตก แล้วแล้วผมจะไปรู้ไหมอะครับว่า เอ็น ที อาร์ กับกากีนังจะแตกอะครับ
แล้วผมจะไปรู้ไหมอะครับว่าคุณโพสต์ถึงใครอ่ะ
อ่ะผมก็บอกอยู่นี่ไง
ก็มันไม่พอใจอยู่ดีครับเพราะว่ามันมันเรื่องมันผ่านมาหลายวันก็คือมันความรู้สึกมันไปแล้วอะครับ
ก็ตามที่ผมบอกครับสภา
ผมด่า เอ็ม ดี ครับ
ครับ
แต่ เอ็ม ดี เอาของไม่ยุ่งเนี่ย เรื่องเนี้ยเขาจะโยนให้ เอ็น ที อาร์ นี่
ก็มันเป็นเรื่องของ เอ็ม ดี กับ Diamond Head ไม่ใช่เหรอครับ ถ้า เอ็ม ดี จะมีก็ตีดิครับ แล้วเกี่ยวอะไรกับเอ็น
แต่ เอ็ม ดีจะไม่ยุ่งไงครับ
ทีอาร์ ครับ
ก็ไม่มีชื่อ เอส เอ็ม ดี อะครับ ก็ไม่ตี
ก็ เอ็ม ดี เขาไม่ยุ่งไงครับเขาจะโยนให้ เอ็น ที อาร์ ตีไงครับ
ก็
ติดใจตรงไหนป่ะครับ
ว่า เอส เอ็ม ดีไม่เคยไม่ไม่
ผมไม่ผมไม่ตี
อ่าน้องบอล
ไม่ได้ปล้นอยู่แล้วไง
ผม ผมไม่ตีกับคุณครับ คุณพี่ตู้ผมมีไม่ได้มีเรื่องอะไรกับคุณนะครับ
ผมก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรไดมอนด์เฮดนี่ครับ
ไม่ได้ด่าคุณด้วย โอเคตอนนี้ผมเข้าใจลงสุดแล้ว
ผมก็เข้าใจคุณละ
ดีซุน
อืม
อะไรเขาบอกเขาด่า
ก็คือเอ็ม ดีเขาจะไม่ตีเขาจะให้ เอ็น ที อาร์ ตีแทนนะครับสภาตอนเนี้ย แล้วผมก็จะพร้อมเอา protect ออกนะครับ protect เดือนหนึ่งผมไม่เอาละ
แบบนี้ได้เหรอครับสภา
ได้ดิครับก็เรื่องมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาไง
ผมถามสภาครับ
ผมผมผมว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับ เอ็น ที อาร์ ด้วยนะครับ
เกี่ยวครับ
เพราะผมระบุไปแล้วว่าเป็น
เพราะเขาให้ผมตีไง
เอส เอ็ม ดี นะครับ
เอ็ม ดี ให้ เอ็น ที อาร์ ตีเหรอครับ
มันง่ายไประบุว่าเป็น เอ็ม ดี อ่ะง่ายไป เคยอยู่แก๊งด้วยกันมาก่อนแล้วมาระบุอย่างเงี้ยง่ายไปหนุ่ม
คือใครจะตีก็ มันก็เรื่องของพวกเขาครับ ไม่ใช่เรื่องของพวกผมอะเพราะว่าไม่ได้มีชื่อว่าเสียไม่ได้
ไม่เขาบอกว่าคุณเขาบอกว่าคุณให้ผมตีเขาให้เขาตีครับ
ก็มันหมายถึงสามแก๊งอะครับ ที่คุณบอกอะแก๊งจะแตกก็มีแค่สามแก๊งที่จะแตกจริงอะเพราะเขาโดนกันหนักจริง
อ๋อ
พวกคุณก็เห็นนี่ คนในเมืองก็เห็น
ครับ
หรือว่าไม่จริงอะ
แล้วมันเห็นแล้วมันเห็นรู้อะไรไหมว่าที่เราเห็นทำอ่ะ มันทำตัวเหมือนเตี้ยไหม เอาตรงๆอย่าสรรหาทำมันเป็นเหลี่ยมเด็กอนุบาล
เอาเหรอครับ ขอโทษด้วยครับพี่ผม
ฉะนั้นน่ะเลือกสามแก๊ง
ครับ
ง่ายๆ ถ้าไม่เลือกสามแก๊งก็ตีพวกผมเพราะวันที่คุณโพสต์คุณบอกนี่ไม่สนแก๊งใหญ่แก๊งเล็ก
อืม
ก็ไม่ต้องไม่ต้องเยอะแยะ
ผม ผมผมไม่ได้มีกับพวกพี่นะครับ
ไม่ต้องเลือกแก๊งที่คุณเคยอยู่ด้วยกันน่ะมันมันดูไม่ให้เกียรติเขา เพื่อนคุณน่ะสงสารเขา
เอาเหรอครับ
คุยโอ้ยมึงคุยกับน้องเขาดีๆหน่อยดิน้ำตาจะไหลแล้วมั้งอ่ะคุยน้อง
หน่อย ไม่มัน
ขอโทษ
เขาดีๆหน่อย
มันเหลี่ยมโง่ตั้งแต่เล่นกับกูแล้วบอกให้
นะครับพี่
คือโพสอะไรก็รับผิดชอบตัวเอง ไม่ใช่โพสแล้วมาทำตัวอย่างนี้ไม่แมน
อ่ะ ก็เขามาคอมเมนต์ผมว่า ดี เอ็ม เอช หรือเปล่าไง
สงสารสงสารเพื่อนเข้าใจปะไม่ตอนเขาคอมเมนต์ ดี เอ็ม เอช คุณก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพวกเขานี่คุณบอกก็พวกมึงหรือว่าเป็น เอส เอ็ม ดี นี่ คุณก็บอกพวกแก๊งสวักใกล้แตกซึ่งตอนนั้นพวกผมก็อยู่ในโซนนั้นนี่
อืม
ทำไมทำไมไม่ระบุไปเลยล่ะครับถ้าเก่งขนาดนั้นน่ะ
อ่ะผมก็ตอบคอมเมนต์เขานะครับ
อ่าแต่ก่อนหน้านั้นคุณก็บอกว่านี่แก๊งใหญ่แก๊งเล็กคุณไม่สนนี่
ครับ
อันนั้นผมตอบคอมเมนต์เขานะครับ
ใจเย็นกันนะครับ
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
อันนั้นอ่ะ
ใจเย็นหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ประเด็นก็เพื่อนผมมันตอบคอมเมนต์นะครับมันก็ไม่
ใจเย็นหน่อยนะครับ
ใช่ผมตอบคอมเมนต์นะ
ได้มีเจตนาที่แบบ
ใช่แต่
อย่างนั้นอ่ะ
เอ่ยถึงแก๊งพวกคุณเนี่ยครับ
คุณตอบคอมเมนต์ในที่สาธารณะไง
มันตอบคำตอบมันกำกวมไงประเด็นอะ
มันเป็นที่สาธารณะครับ
อ๋อ
ทำไมทำไมไม่ระบุครับถ้าไม่ถ้าระบุมันก็ไม่ไม่มีปัญหาแบบนี้เลยนะ ที่หลัง ผมว่าระบุดีกว่านะเพราะถ้ามันไม่ระบุมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
ครับเออสภาครับ คือแบบนี้ก็ใครโพสอะไรไม่พอใจก็มีแต่มาตีอย่างเดียวเลย
เป็นที่อะไร
มันมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกบอลคือบางทีมันเกิดขึ้นแล้วมึงก็แบบเกิดอะไรขึ้นมึงก็มาโยนมาที่กูอีกแล้วแก๊งกูอีกแล้วอะ
ผมขอโทษด้วยครับพี่เดี๋ยว
มันไม่เกี่ยวหรอก
ผม
แล้วแบบบางทีมึงก็ว่าแบบแก๊งกูใกล้แตกเพราะว่ากูไม่มีไอ้ตอสกันแค่เนี้ยเหรอ
ขอโทษด้วยครับ
มันไม่ได้โยนให้เสียไม่ได้มันง่ายไป แล้วเสียไม่ได้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย ง่ายไปครับ
อ้าวไม่เกี่ยวข้องได้ไงก็เขามาตอบคอมเมนต์ผมอย่างนั้นนะ
เขาตอบเขาก็ไม่มีคำอะไรใส่คุณเยอะแยะนี่ถ้าคุณจะเล่นใส่เขาคุณก็พิมพ์กลับสิเขาพิมพ์เอ่ยชื่อคุณนี่ถูกไหมครับ
ก็เขามากล่าวว่า ดี เอ็ม เอช อะครับ
อ่ะแล้วไหนคุณโพสว่าไหนแก๊งไหนก็ได้ไม่ใช่หรอ ก่อนหน้านั้นน่ะจะเอาบูปิ้นหายคาเท้าคุณไม่ใช่หรอครับโจร รับสภาพหน่อยสิโพสไปแล้วอ่ะตอนก่อนโพสนี่คิดไหมอันนี้ถามก่อนหรือว่าตอนโพสไม่ได้คิดเลยแล้วพอจะมีเรื่องแล้วค่อยมาคิดแล้วค่อยมาอ้าง หรือว่าไง ตอนโพสนี่คือไม่คิดใช่ไหมตอนโพสคือแบบสดจัดแต่ว่าพอมีเรื่องโอ้ยผมไม่ได้หมายถึงคุณผมหมายถึงคนนี้อย่างนี้หรอครับ ไอ้ไอ้ที่บอกว่าโพสแก๊งเล็กแก๊งใหญ่ก็ได้นี่ก่อนที่ SMD จะมาตอบนะจะเหลี่ยมเรื่องอะไรอีกว่าไง อ่ะค่อยๆตอบก็ได้ค่อยๆคิดก็ได้ครับเผื่อไม่ทัน
ผมผมผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วครับผมก็ บอกไปแล้วว่าผมด่า เอ็ม ดี แต่ถ้า เอ็ม ดี เขาแบบว่าเออโอเคผมเข้าใจละก็ เอ็ม ดี ถอยไปก็ได้ครับ ก็อย่างที่พี่ตู้พูดก็ได้ครับ ถ้า เอ็ม ดี ถอยไปเลยครับผมขอโทษด้วยครับที่รบกวนเวลา งั้นเดี๋ยว ผมเชียร์แก๊งอื่นก็ได้ครับพี่แบบนี้น่าจะง่ายกว่าครับผมขอโทษด้วยครับ ขอโทษลุงซุนขอโทษพี่เปาด้วยครับพี่ที่ทำให้พี่ไม่โอเคขอโทษด้วยครับ ถอยไปก่อนเลยก็ได้ครับผมเชียร์เอง
ไอ้เหี้ย จบ แค่นั้นแหละที่ผายไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ โพสทวิตแล้วแม่
โดนใบไม่ได้
เฮ้ย
โดนใบโดนใบไม่ได้
โดนแดง
หาที่ลงไม่ได้หวยออกกูอีกไอสัตว์ เจอแลนนะ รถสี่พี่มาใครวะ
ไปกับผมก็ได้พี่ปา
ไปเลยไป
ขึ้นเลย
ผมว่ามันยังไง
เอ้าหนูมาทันไหนเออ
เมื่อกี้ฟ้าใส่มาคันนี้นี่
ฟ้าใส่ปะฟ้าใส่มาพี่เปาลงเองฟ้าใส่ไป
แล้วพี่ไปยังไงอะพี่เปา
พี่เปามากับลุงซุน
ไม่พี่เปาพี่เปาไม่ได้มาลงโซนใครมีรถบ้างบ้างอะ
สเก็ตส
เก็ตสเก็ตไปไหนแล้ววะ ไม่เป็นไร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 เดี๋ยวเจอกันที่แลนด์ ยูทูบไม่เตือนเหรอ ฮัลโหลลูกอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ลูกไม่ต้องมาฟังแล้วลูกมาพาป้าไปส่งหน่อยลูกจะฟังเหรอ
เออเองป้า
อ่ะงั้นลูกงั้นลูกไปฟังไปเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าไปส่งให้โอเค
โอเคครับ
โอเคโอเคโอเค ฮัลโหล แล้วมึงจะเบิดทำเพี้ยอะไรเดี๋ยวให้กูส่งลูกกูไปฟังละ แล้วรถกูก็ไม่มีไอ้ชิบหายแป๊บหนึ่งนะ แล้วใครเหม่อวะน่ะ กูต้องส่งลูกกูไปนี่อีก เมื่อกี้ใครอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ทราบเลยครับเดี๋ยวต้องต้องให้เดี๋ยวนี่ริชาร์ดฝากฝากถามคนในนาการหน่อย
ไม่พี่ไม่ได้เป็นไรพี่ปิดกล้องเฉยๆเพื่อจะได้ไอ้นี่ไง
โหลพี่เปาครับรถลุงซุนอยู่ไหนอะ
ลุงซุนไปแล้วครับ
ลุงซุนไปแล้ว
ใช่ครับ
ขอมีเบอร์ติดต่อไหมครับผมขอเบอร์ติดต่อเดี๋ยวไปโทรไปบอกขอบคุณเขาครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมิตรเปามากๆนะครับพี่
พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ได้เกี่ยวพวกพี่ไงประเด็น
ใช่ครับ
ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีเขาโยนไปพวกพี่ไง
ได้ครับไม่เป็นไรครับเอาเบอร์ลงซุนไหมล่ะ
ได้ครับ
สักครู่ครับ เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งห้าครับ เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งห้าครับตู้
เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งห้า ฮัลโหลครับลุง ขอขอบคุณมากครับลุงที่ช่วยเพราะ
แล้วใครไปส่งกูเนี่ย ลูกมึงมารับกูเลยชิบหาย
อะไร
ลูกจบยังเนี่ย
อ๋อจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วมาเร็วกลับแลน
ว่าไงว่าไง ที อาร์ ตี สิบเก้าสิบเก้าก
ลับแลนกลับแลนกลับแลนเร็วๆมา
ไปแล้วกำลังมา
โอ้โหเมิน
ตกปลาไม่เช็คชื่อหรอพี่ สามทุ่มแล้วนะ
ใครอยากเล่นอ่ะ เดี๋ยวมาคุยกันนะโอเคปะแล้วที่เดี๋ยว
เอาจริงไหม
รถป้าอยู่ไหนรถลุงอยู่ไหนป้าไม่ได้เอารถมา
พอเล่น
รถดูบัสอยู่ไหนอะ
ของอาทิตย์เนี้ย
มันจะลบไปแล้วไงกลับไง
เอาแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ป้าหาคนอยู่เปล่าครับ
หาอะไร
ป้าหาคนอยู่เปล่า
คนอะไร
เข้าตีเฟสบ้านอะ
ใช่
เอ่อ น้องเอ๋ยเขาว่างนะ บอกไว้
อ๋อ ได้ได้ได้ฮัลโหลส่งส่งส่งคนมารับหน่อยดิอยู่สภาสองคนกับลูกอะ
อ๋อเหรอ
ฮะ มารับหน่อยดิมารับหน่อยดิอยู่สภา
ไหน
สภาสภาโอเค
โอเคได้ครับ
เมื่อกี้หนูไปถามพี่น้องเอ๋ยว่ามันทำอะไร พี่น้องเอ๋ยบอกว่า ไม่ทำอะไรแล้วหนูเลยถามว่าแล้วพี่น้องเอ๋ยตอนนี้พี่น้องเอ๋ยอยู่ไหนพี่น้องเอ๋ยบอกว่าก็ไม่ได้อยู่ไหนครับใครเขาให้พร้อมให้ผมใส่สูทผมก็ไปหาเขานั่นแหละ
เหรอ อ๋อเหรอเออเออน่าสนใจเดี๋ยวคุยดู
ครับป้า
เอาอะไรมาอุดจมูกเลย
แต่หนูคงเชียร์ ระหว่างป้ากับเอ็มเอ็มไม่ได้นะ แต่ว่าสู้ๆนะครับ
ได้ แต่ว่าตอนเนี้ย กูไม่มีรถกลับอืม
อะไรอะป้า เออก็รถมันบั๊กไง
โอเค
ไม่บั๊กตลอดหนูจะเบื่อ
ไม่มันตีเฟสวันนี้มันเริ่มตีไปแล้วหมดเวลาสับคนแล้ว มันไม่มีใครทานเหลี่ยมใครหรอกครับแชทแต่ว่ามัน ถ้าถ้ามันจะให้ช่วยมันต้องเตรียมกันก่อนไม่ใช่มันอยู่ดีมันมาโยนอย่างนี้ครับ
แบบ ไอ้พวกเนี้ยตามแผลไอ้พวกนั้น
อันนี้พี่เปาพูดเลยนะ พี่เปาเอาตรงๆเลยนะ
ก็ไปไม่เป็นแล้ว
พี่เล่นตาม story จริงๆครับ พี่แบบไม่ได้ไม่ได้จะกวนตีนหรืออะไรเลยครับ ไม่ได้ตามเล่นตาม story เลยครับ ถ้าจริงไอบอลจริงๆมาส่ง message มาบอกพี่ก็ได้ถูกปะล่ะ แต่มันโยนมาอย่างนั้นหน้าขนาดนั้นพี่จะไปรู้ได้ไงอะ ถูกปะล่ะมันไม่ใช่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมหรอกครับพี่เล่นตาม story จริงๆครับ เออแล้วกูโดนจับแค่นั้นแหละ
มานี่มาป้า
ว่า
หนูว่าต้องเป็นอันนี้แหละ
โอ้โหมาอย่างเสือ
กลับอย่างไร
กับอย่างหมา อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมเข้าใจยัง
รถมันบั๊กอะ
แล้วทำไงต่อเนี่ย
ใช่ อย่าทำอย่างนี้
ให้ เอ ที อาร์ ไปส่งก็ได้
ฮะ ไม่เป็นไรเขาน่าจะมีคุยกันอยู่
ได้เดี๋ยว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 ป้าคุยกับลุงซุนเดี๋ยวลุงซุนกำลังจะมามั้ง
เอาเอาไงให้รอไหม
เดี๋ยวเราโดน
ให้รอตรงนี้ไหม
รอก่อน ป้าเข้ามาป้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
หนูก็ฟังไม่ทัน
เออมันเรื่องมันเร็วมากเลยอะแล้วแบบมันไม่มีเวลาให้ป้าตัดสินใจเลยอะ
ไม่คือเขาแค่จะลากลากเราไปเกี่ยวแค่นั้นแหละแต่ว่าเราไม่เอานี่เราเราจะตีเฟสบ้านอีกอย่างหนึ่งทำแบบนี้มันมันเกินไปหรือเปล่าสำหรับมิตรภาพอ่ะ ถูกไหม
มองคนละมุมว่ะ อยู่คนละจุดรู้สึกกับคนละอย่างว่ะ
ลองโพสดิกลางวันมันมีขายแสน
มันมีเวลาให้ป้าตัดสินใจไม่กี่นาทีเองลงมานี่ลงมานี่
เดี๋ยวก็สี่หมื่นเดี๋ยวก็หกหมื่น
ลูกไปไงอ่ะ
หนูถ่ายสเก็ตบอร์ดไปได้ไปเลย สวัสดีมาด้วยครับ
ลงมานี่
เฮ้ย ป้า มาทำอะไร เอ่อ
ฮัลโหล
อ่าฮะ
ไป ไอ้ส่วนมันมันมันเกิดอะไรขึ้นวะกูไม่เข้าใจกูเข้ามาแล้วกูงงแต่ว่ากูก็ต้อง
อ่า ที่ผมเข้าใจคืออย่างนี้
อืม อืม
คือวันนั้นน่ะ สำราญมันโดนปล้น
ไอ้สารามันโพสต์เออ
สำราญมันโดนปล้นแล้วมันก็โพสต์
แล้วมันหัวร้อนแล้วมันโพสต์
มันโพสต์ว่าเฮีย
แก๊งสวะ
แบบใครแบบใครปล้นกูวะ อะไรเงี้ยแก๊งสวะแก๊งอะไรเงี้ย
เออเออ อืม อืม
เออแก๊งสวะอะไรเงี้ยปุ๊บแล้วสักพัก
เออ
ไอ้สายฟ้ามันก็โพสต์ทวิตตอบกลับไอ้สำราญว่า Diamond Head หรือเปล่า
อ่าก็คือหยอกหรือเปล่านั่นนะอันนั้นหยอกหรือแกล้ง
อ่า ผมไม่รู้ไม่รู้เจตนา
อืม อืมอืมอืม
แล้วทีนี้ ไอ้สำรานก็เลยโพสต์ต่อจากสายฟ้า บอกว่า มาเถอะวะแบบว่าแบบ
แก๊งเล็กแก๊งใหญ่
แก๊งไหนที่ปล้นกูแก๊งเล็กแก๊งใหญ่ก็มาเหอะแก๊งสวะ
เอออ่า
ดูทรงแล้วน่าจะเป็นพวกแก๊งใกล้จะแตก แล้วตอนนั้นน่ะแก๊งที่ใกล้จะแตกที่มันโดนกันมาหนักๆอ่ะมันมีนากา
อ่า นากาเอทีอาร์
เอ็น ที อาร์ แล้วก็ไอ้กากินังที่ตอนนั้นเป็นแรมเพจอยู่
กากินัง เออ อ่า
อ่ะมันก็มีแค่สามแก๊งอ่ะปุ๊บแล้วอยู่ๆวันนี้ปุ๊บแม่งโยนบอกว่าผมไม่ได้หมายถึงพวกคุณสามแก๊งครับ
ใช่ ผมหมายถึงเอส
ผมหมายถึง เอสเอ็ม
เอ็ม ดี
ดีเออ
เออ
มันคืออะไรอ่ะ
เออ
และทีนี้ปุ๊บพวกกากินังนี่ยังไม่รวมนากานะเพราะนากาเขาเล่นเฟสอยู่
อืมเข้าใจ
พวกกากินัง เอ็น ที อาร์ เข้ามาบอกว่า มาคุยกับเราที่แลนด์บอกว่าเฮ้ยพวกมึงเตรียมกันหรือเปล่า
อืม
เงี้ยพวกมึงเตรียมกันหรือเปล่ามึงโยนกันหรือเปล่าคือเตรียมกันเพื่อแบบว่าให้เราไปตีกับ
คือ คือ
Diamond Head เพื่อที่แบบว่า
หลบหลบหลบสามแก๊งนั้น
เพื่อหลบอะหลบสงเออหลบสงครามอะมึงเตรียมกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าให้เราไปยืนยันกับสภาหน่อยว่าเออไม่ได้เตรียมนะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม อืมเข้าใจ ที่จริงแล้วอ่ะ คือมองออกเลยนะเว้ยว่าแบบบางทีไอ้บอลอาจจะเตรียมก็ได้แต่ว่าเราเราทำไม่ได้จริงเพราะว่าถ้าเราเตรียมปุ๊บเนี่ยเราจะซวยเลยนะ
ก็ใช่พี่แล้วตอนแรกอ่ะคือตอนเขาถามอ่ะ
เราจะซวยเราจะโดนเราจะโดนเราจะโดนเขาหมั่นเลยนะ
เขาถามอ่ะในแก๊งเราไม่มีใครตอบอะไรเลยพี่ยืนอ้ำอึ้งเงียบกันอ่ะ
อืม อืม
ผมก็ต้องตอบแล้วพอที่สภาก็ไม่มีใครพูด
อืม
แล้วผมถามว่าให้ผมพูดไหมถ้าผมพูดแตกหักได้เลยนะ อ่ะ
คือ
อ่ะพูดเลย
ส่วนส่วนตัวแล้วอ่ะกูมองว่ามึงทำมึงทำถูกแล้วไว้เพื่อปกป้องแก๊งเพราะว่าแก๊งตอนนี้ก็ไม่พร้อมที่จะตีกับใครอยู่แล้วอันดับแรก ไม่ว่าจะเป็นแก๊งไหนก็ตามเพราะว่าเรา
มัน มันไม่ใช่ไม่พร้อมหรอกพี่ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา
ถูก
เราไม่เคยได้เล่นโดยที่แบบว่าเราพร้อมใจหรือว่าสมัครใจเลยสักครั้ง
คือ มันมันมัน
เราไม่เคยได้ลุยเลยอ่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคือมันมันก็ไม่ได้เป็นความคือถ้ามันถ้าถ้าความจริงเดียวคือเราไม่เคยปล้นด้วยอันดับแรกอ่ะเออ
เราถูกบีบบังคับ ในกรลุยอย่งเดียว ถ้าจะบอกว่าถ้าจะบอกว่า เพราะเป็นเพื่อนกันไม่กล้าพูด แต่ผมก็จะพูดว่าเพื่อนกันมันไม่น่าทำกันแบบนี้มึงไม่ควรโยนมา
ใช่
ถูกปะ
คือกูไม่รู้ว่ามันต้องการจะสื่ออะไรแต่ว่าแบบ กูเข้าใจมันนะแต่ว่า มันมันไม่ได้จริงว่ะ อันนี้กูกูก็อยากจะขอโทษมันเหมือนกันแต่มันไม่ได้จริงว่ะ
ไม่ต้องไปขอโทษหรอก ต้องขอโทษกูนี่ ไม่ต้องขอโทษ
ไม่กูไม่ได้ขอโทษมันบางทีบางทีแล้วตอนแล้วตอนเนี้ยลูกกูไปฟังอ่ะเขาบอกว่า เอ็น ที อาร์ จะตีกับไอ้ไดมอนเฮดแล้ว